ก็อ้าวเชิญออกมาอิสระภาพออกมาสิออกมาดิเอ้ยดิอ้าวเปิด เฮ้ย ทำไมมัน ไอ้บ้า <laughs> คือบางครั้ง NPC มันก็บ้าๆบอๆนะฮะ ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะครับผมแท้ก็เดี๋ยวคลิปนี้ฮะเรามาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอด 1.16 กันต่อ <laughs> คลิปนี้ทำอะไรฮะในคลิปนี้ นี่ไร้สาระจริงในคลิปนี้ทำอะไรฮะในคลิปนี้ฮะเราจะมาขยายพันธุ์ NPC กันโอเคป่ะฮะเนื่องจากครั้งก่อนนะฮะเราก็ได้มีสมุด enchant ดีๆจาก NPC แล้วใช่ไหมฮะแต่ว่า NPC เนี่ยฮะปริมาณมันยังน้อยอยู่คือเราต้องการ NPC หลายๆตัวเพื่อที่ว่าเราจะได้มีสมุด enchant หลายๆแบบถูกต้องป่ะฮะซึ่งเดี๋ยวในคลิปนี้นั่นแหละฮะเราจะมาขยายพันธุ์ NPC กันนะฮะแล้วเราก็เริ่มคลิปเสร็จปุ๊บนะฮะพระอาทิตย์ตกดินปั๊บคือแบบก็ดีเนาะ ทำไงดีฮะเดี๋ยวเราไปนอนก่อนแล้วกันนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะทำอะไรอย่างงี้ดีกว่าฮะเดี๋ยวเราจะขยายพันธุ์ NPC ถูกต้องป่ะฮะซึ่งเราจะต้องมีอาหารให้ NPC ซึ่งNPC ก็คือ Villager นั่นแหละฮะจงเข้าใจนิดนึงคือเข้าใจไหมผมเป็นผู้เล่นที่เก่าแก่ซึ่งผู้เล่นที่เก่าแก่ก็แก่ <laughs> นะฮะคือผู้เล่นเก่าแก่เนี่ยฮะเราจะเรียกไอ้เจ้า Villager ว่า NPC โอเคป่ะก็คือ non player control อะไรแมวประมาณนั้นนะฮะนั่นแหละฮะถ้าผมเรียกว่า NPC ก็ Villager ก็นั่นแหละฮะเหมือนกันนะโอเคป่ะฮะไปนอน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 ดีดนิ้วฮะดีดนิ้วดีดนิ้ว โดยเบื้องต้นฮะตอนนี้ฮะผมได้สะสมแครอทมาค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรฮะเพราะว่าเราจะต้องแบบก่อนนะ NPC มันก็ต้องกินพวกอาหารนะมันถึงจะขยายพันธุ์ได้นะฮะซึ่งโอเคฮะผมเลือกใช้แครอทเพราะอะไรฮะเพราะมันง่ายดีโอเคป่ะฮะเวลาเราเก็บเกี่ยวทีเนี่ยฮะเราก็ได้แครอทค่อนข้างเยอะและถ้าเกิดสมมติเราใช้ที่ขุดเนี่ยฮะที่ขุด fortune ใช่ถูกต้องฮะถ้าเราใช้ที่ขุด fortune เนี่ยฮะมาเก็บเกี่ยวแครอทเนี่ยฮะเราจะได้ปริมาณที่ค่อนข้างเยอะมากฮะไม่เชื่อลองดูนะฮะถ้าเกิดสมมติเราใช้มือเก็บนะดูนะฟับเห็นไหมฮะเราจะได้เท่าไหร่ครับเราได้2อันนะโอเคครับเราเก็บไปก่อนนะแล้วถ้าเกิดสมมติเราใช้ fortune ดูนะ1 2ควับเราได้3อ่ะ4อ่ะ4แล้วเท่าไหร่ครับ4ก็เป็น11ก็ได้เยอะป่ะใช่ป่ะฮะดังนั้นครับนี่ <laughs> สุดยอดฮะมีความสะใจครับเราก็จะใช้ที่ขุดเนี่ยแหละเก็บเกี่ยวเอ๊ะมันยังเพิ่มอยู่ใช่ป่ะขอดูอีกรอบหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะคือเขาคงไม่ได้ Update ใหม่หรอกเนาะใช่ไหมจาก11เป็น17โอเคครับยังได้เยอะอยู่โอเคเยี่ยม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 เวอร์ชันใหม่ยังใช้ที่ขุด fortune ขุดเก็บเกี่ยวข้าวเก็บเกี่ยวแครอทได้อยู่ฮะก็เป็นอะไรที่แปลกดีเหมือนกันนั่นแหละนะใช้ที่ขุด fortune เก็บเกี่ยวและที่สำคัญคือ durability หรือความทนทานเนี่ยฮะมันไม่ลดลงด้วยก็เป็นอะไรที่ดีคือมันใช้ได้มาตั้งนานแล้วล่ะฮะก็รบกวนโมแจงนะฮะโมแจง <laughs> โมจังอย่าแก้ไขบั๊กนี้นะฮะมันเป็นบั๊กหรือเปล่าผมไม่รู้หรอกแต่ว่ามันทำให้ชีวิตผมสบายมากนะขอบคุณครับเย่อ้าวเย่เย่ ผิดมือคือมือมันหลายอันนะ I love you ก็เผื่อใครสงสัยนะฮะอันเนี้ยมันเป็นฟาร์มชั่วคราวโอเคป่ะเพราะว่าเดี๋ยวอนาคตเนี่ยฮะเราจะไปทำฟาร์มที่มันดีๆคือเข้าใจไหมพื้นที่ตรงนี้เนี่ยฮะมันเป็น spawn ช้างคือช้างมันโหลดตลอดเวลาไงแล้วแบบเราก็อยู่พื้นที่บริเวณตรงเนี้ยค่อนข้างเยอะดังนั้นเนี่ยเราปลูกอะไรไว้ตรงนี้นะฮะมันก็จะโตวันโตคืนอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะ โอเคทำยังไงกับชีวิตโอ้โหแครอทโอเคครับตอนนี้เราโอ้โหแครอทเยอะมากเลยเดี๋ยวผมต้องปลูกคืนแป๊บนึงอ่ะโอ้ยขี้เกียจมากเลยคือตอนเก็บเกี่ยวแครอทอ่ะมันสนุกนะใช่ไหมเพราะว่าแบบเรากวาดปรืดปรืดพืชใช่ไหมแต่ตอนปลูกคืนนี่แบบ น่าเบื่อมากเลยมองบนเลยมองบนเลย การปลูกแครอทหรือการปลูกข้าวมันเป็นอะไรที่น่าเบื่อมากครับดังนั้นฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีนิ้วฮะ โอเคครับเราเก็บเกี่ยวแครอทเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะขั้นตอนต่อไปเนี่ยฮะเราจะต้องมีเตียงให้ NPC คือ NPC เนี่ยมีอาหารแล้วใช่ไหมโอเคครับผ่านมันต้องมีเตียงด้วยฮะคือเข้าใจไหมมันแบบมันเกิดมาแล้วเนี่ยไม่ถึงลูก NPC เนี่ยมันเกิดมาแล้วมันก็ต้องมีที่นอนดังนั้นฮะเราจะต้องเตรียมที่นอนให้ NPC ด้วยโอเคป่ะฮะซึ่งเตียงก็นะฮะก็ไปตัดขนแกะเอานะตรงโน้นตรงโน้นตรงโน้นนะฮะแต่ตรงนี้แหละ <laughs> ไอ้เจ้าหมอเนี่ยแหละฮะเฮ้ซึ่งเรามีขนแกะอยู่แล้วเท่านี้อ้ออย่าสงสัยนะฮะบางคนอาจจะแบบเอ๊ะทำไมภาพเกมแปลกๆอะพี่เอ๊ะนะฮะคือผมลง resource pack เอาไว้โอเคป่ะเป็น resource pack faithful นะฮะก็ไปหาโหลดได้คือมันเป็น Minecraft Snapshot อยู่นั่นแหละเดี๋ยวอนาคตมันก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเป็นต้นนะฮะแต่ก็นะไปตัดขนแกะกันก่อนละกันฮะซึ่งผมก็ได้ขยายฟาร์มแกะไปแล้วนิดนึงซึ่งฟาร์มแกะก็นี่ฮะพื้นที่บริเวณตรงนี้นี่เองครับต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 ับคือเนาะพวกสัตว์มัน merge รวมกันคือระบบมันยังไม่เสร็จนะฮะแล้วโดยเฉพาะเนี่ยฮะมันเป็น snapshot bug กระจายก็เลยแบบเอาไว้ก่อนละกันโอเคป่ะฮะอ่ะโอเคครับยอดเยี่ยมแกะได้แล้วโอเคไหนดูสิอ่ะตรงนี้อีกสักนิดนึงอ่ะฮะไหนดูสิฮะเราได้ขนแกะมา35อันใช่ป่ะเราทำเตียงได้11อัน ก็โอเคอ่ะโอเคครับได้เพิ่มอีกอ่ะ11 12โอเคครับได้12เตียงอ่ะฮะมันจะให้เรามากกว่านี้อีกไหมฮะมีใครจะให้มากกว่านี้อีกไหมฮะมีใครให้มากกว่านี้ไม่มีมีไหมฮะ10อู้สุดยอดคือเนาะฟาร์มขนแกะมันก็โอเคนั่นแหละฮะอนาคตเราอาจจะทำฟาร์มขนแกะอัตโนมัติก็ได้นะฮะแล้วแต่คือจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้แต่ตั้งแต่ที่ผมเล่น Minecraft มาเนี่ยฮะผมยังไม่เคยทำฟาร์มขนแกะอัตโนมัติเลยนะฮะเพราะอะไรเหรอฮะขี้เกียจเข้าใจป่ะฮะฟาร์มขนแกะอัตโนมัติมันแบบมันช้าเข้าใจป่ะโอเคครับเราได้เตียงทั้งหมด14อันนะฮะดังนั้นเราจะเอาไม้ไปด้วยสักประมาณคือเตียงอย่าเพิ่งทำเดี๋ยวเราค่อยไปทำที่พื้นที่บริเวณตรงนู้นฮะเพราะว่ามันจะใช้แบบเนาะมันใช้ช่อง inventory เราเยอะมากนะฮะโอเคแล้วก็ที่ตัดขนแกะก็ฝากไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะโอเคเราต้องการอะไรฮะเราต้องการแครอทใช่อาหารนั่นแหละอุตส่าห์ปลูกแครอทแล้วก็ไม่ยอมเอาไปนะโอเคดีดีกับชีวิตโอเคเอาอาหารไปให้เรียบร้อยอ่ะฮะแค่นี้แหละฮะเราไปกันเลยครับนี่ครับเข้าประตู Nether ข้างหน้าเสร็จปุ๊บนะครับแล้วเราก็ warp ไปที่ตรงนู้นก็ใครไม่เข้าใจอ่ะก็ดูไปฮะประตู Nether เนี่ยฮะผมได้ทำให้มันแบบเชื่อมกับพื้นที่บริเวณฟาร์มของเราเอาไว้นะฮะอ่ะก็ดูก็เนี่ยมันจะมาตรงนี้เห็นป่ะฮะมันเป็นทางลับโอเคป่ะฮะมันทางลับไหมเนี่ยมันเป็นทางลัดซึ่งการเดินทางใน Nether ผมก็พูดอีกรอบนึงแล้วกันฮะมันเป็นการประหยัดเวลาเราไปได้8เท่าโอเคป่ะฮะคือโลกปกติเนี่ยฮะพอเราเข้ามาใน Nether เนี่ยฮะระยะทางมันจะหดแล้วอยู่แค่8บล็อกโอเคป่ะฮะแล้วพอเข้าโลกปกติมันก็จะขยายอะไรเงี้ย <laughs> ไม่มีอะไรไม่มีอะไรงงงี้งงงี้จิ๊ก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 เอ้ยผมดีดเหลือเกินนะเนี่ยวันเนี้ยดีดอะไรมาเนี่ยฮะ ไร้สาระครับโอเค ใช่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 ตรงนี้มีแครอทใช่ไหมตรงนี้มีแครอท มันก็แครอทหลายต้นเหมือนกันนะเนี่ยผมเพิ่งสังเกตไงโอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โกเลมนะไปทำแมวมาแล้วข้างบน ลงมาเดี๋ยวนี้เลยกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนะฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง บ้าน NPC หลังไหนนะที่ว่ามันเป็นเขาเรียกว่าแบบมันเป็น NPC ที่แบบไม่ใช่ NPC สำคัญเราอะแป๊บหนึ่งนะบ้านหลังนี้โอเคครับแต่แป๊บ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 นะอันนี้เป็น NPC บ้านหลังแรกใช่ไหมที่ว่า NPC มันไม่สำคัญใช่ป่ะมันเป็น enchant แบบสุ่มๆโอเคครับ NPC บ้านหลังนี้ดังนั้นฮะเดี๋ยวเราทุบประตูเลยแล้วกันฮะทุบทุบทุบก็กก ก็ก็ก็อ้าวเชิญออกมาอิสระภาพออกมาสิออกมาดิเอ้ดิอ้าวเปิด เฮ้ย ทำไมมัน ไอ้บ้า <laughs> คือบางครั้ง NPC มันก็บ้าๆบอๆนะฮะมันบ้าๆบอๆเหมือนคนเล่นเนี่ยแหละฮะแล้วมันมีตรงไหนอีกนะบ้านหลังไอ้ลงไปไงผมไม่แน่ใจนะฮะว่าบ้านหลังนี้ด้วยหรือเปล่าใช่ป่ะใช่ป่ะอันนี้ Feather Falling ไม่ใช่อันนี้ NPC ดีครับใจเย็นมันมีตัวไหนอีกนะที่ว่ามัน NPC แบบสุ่มๆอ่ะอ๋อเหมือนจะจำได้ NPC ตัวนี้แน่เลยใช่ไหมใช่ไหมตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไม่รู้ดีขอลองเข้าไปดูก่อนฮะใช่ปะนะอย่าเพิ่งเบื่อเรื่อง NPC แล้วกันนะเพราะว่าช่วงแรกๆนะครับผมจะต้องทำมาหากินกับ NPC ไปค่อนข้างอีกเยอะมากโอเคตัวนี้แหละฮะเปิดประตูปึ๊บนายเป็นอิสระแล้วเย่ เชิญเชิญเชิญออกไปหากันได้เลยฮะ NPC มันก็น่าจะทักทายกันแหละนะโอเคครับนี่ไงนี่ไง NPC อยู่ตรงนี้ฮะเราก็จะโยนอาหารให้มันครับถุยนะฮะถุยโอเครับไปเอาไปเยอะๆเลยเอาไปกินนะเอาไปกินถุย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 นะฮะถุยถุยถุยนะฮะ สุดยอดและต่อไปฮะวางเตียงซึ่งโอเคเรามีเตียงหนึ่งเตียงเราเป็นบุคคลที่แบบดีมากนะฮะเราจะเอาเตียงวางไว้กลางแจ้งนะครับ <laughs> NPC ตากน้ำค้างช่างมันฮะเราต้องการอะไร crafting table โอเคสุดยอดขอเตียงนิดนึงนะฮะ เนี่ยเราก็จะวางเตียงแบบนี้นะฮะเป็นบุคคลที่ดีมากนะฮะเป็นบุคคลที่ดีมากให้ NPC นอนตากน้ำค้างไม่เป็นไร NPC ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวก็กินพายากินพายากินยาพาราเป็นการแบบรวบคำพิเศษนะครับกินพายากินยาพาราเอ้ยโอเคครับแล้วก็แบบนี้นิดนึงคือบางคนอาจจะแบบใจดีก็ทำบ้านให้ NPC ก็ได้นะฮะแล้วแต่ว่าผมใจร้ายนะครับผมเป็นบุคคลที่ใจร้ายมากพอแล้วเพียงพออ้าว NPC ฮัลโหลมันเข้าบ้านไปแล้วอะโอ้แย่จังเลยโอเคครับเรานอนนอกบ้านก็ได้ <laughs> ชีวิตช่างน่าสงสารเหลือเกินอ่ะเรานอนนอกบ้านส่วน NPC นอนในบ้านอารมณ์ประมาณแบบเนาะเราเป็นเจ้าของสัตว์เลี้ยงตัวหนึ่งนะฮะเจ้าของนอนนอกบ้านนะฮะส่วนสุนัขนอนในบ้านนะครับดีมากเลยโอเคช่วงแรกๆฮะ NPC นะฮะมันจะออกมา say hello good morning to you กันนะฮะมันตื่นยังเนี่ยเฮ้ย NPC นายตื่นสายเหรอเฮ้ยทำไมนายตื่นสายไม่ได้นายต้องตื่น นายเปิดประตูเป็นไหมเนี่ย เปิดประตู น้ำลายกูเดือดเลยเปิดประตูไม่เป็นเหรอ สงสัย NPC เปิดประตูน่ะ <laughs> มีการเดินมามีการเดินมองหน้าหาเรื่องอีก NPC นี่อ้าวหายฮัลโหลเฮ้ย NPC หายไปไหนตัวหนึ่งเฮ้ยมีสิ่งลึกลับเหรอไงเนี่ยฮะ Illuminati อ๋อสวัสดีฮะฮัลโหลโอเคครับอันนี้แครอทที่หลงเหลือนะฮะ มันทำอะไรของมัน ช่วยแบบไปแบบโซเดมาคอมหรือไปหาอะไรกันได้ไหมอ่ะอ๋อดูดิช่วงแรกๆมันอะไรของมันเนี่ยฮัลโหลเพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพนะฮะเพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพให้ NPC นะฮะมันเจอกันมากขึ้นผมจะย้ายที่ทำงานมันผมจะถุย ผมจะย้ายที่ทำงานมันนิดนึงนะครับผมขอเอาขวานตรงนี้แป๊บหนึ่งฮะเรามีขวานอยู่ผมจำได้เอาขวานออกมานี่ฮะขวานไดมอนด์ เอาขวานนะฮะทุบออกปุ๊บเราจะย้ายที่ทำงานไปที่บริเวณตรงนู้นคือแบบเป็นการบังคับโอ้ยเจ็บเป็นการบังคับให้ NPC นะฮะมันมาจ้าเอ๋กันเราจะแปะไว้ตรงนี้ละกัน วับโอเคตรงนี้ก็เหมือนกันฮะเราก็จะทุบออกมานะฮะเพราะว่าตอนกลางวันเนี่ยฮะหรือประมาณ 10 โมงเช้าของเวลาปกติ Minecraft เนี่ยฮะ10 โมงเนาะมันก็จะแบบมาทำงานกันโอ้นี่ไงรักกันแล้ว ออกลูกออกหลานแล้วนี่แหละครับคือสิ่งที่ดีมากใช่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 อ่ะเดี๋ยวเอาอาหารไปหน่อยลูกนะลูกเอาไปเอาอาหารไปก่อนลูกโอเคดีมากลูกเออนั่นแหละดีมากดีมากดีมากเอาไปเยอะๆเลยเอาไปเยอะๆโอ้โหตัวเล็กแต่ว่ามันเอาแครอทไปตั้งแบบกี่ stack เนี่ยนายเป็นกระเป๋าโดราเอมอนใช่ไหมเนี่ยฮะแล้วบางคนอาจจะสงสัยนะว่าแบบเอ้าพี่ทำไมพี่ถึงไม่วางบล็อกอาชีพให้ NPC เพิ่มเติมล่ะคือเดี๋ยวเราจะย้าย NPC ตรงเนี้ยฮะไปที่ฟาร์มแห่งใหม่ของเราโอเคป่ะฮะตอนนี้เราแค่ปั๊ม NPC ตัวใหม่อย่างเดียวพอยังไม่ต้องเอาอาชีพให้มันเชื่อผมแบบเนี้ยฮะมันจะดีกว่าระหว่างนี้เราก็รอให้ NPC เนี่ยฮะตัวเนี้ยมันเจริญเติบโตโอเคป่ะฮะแล้วก็รอให้มันโซเดมาคอมกินตับกันอย่างเมามันเพิ่มเติมระหว่างนี้ฮะเรามาเตรียมพื้นที่ฟาร์มแห่งใหม่ของเรากันดีกว่ามันก็เป็นฟาร์มแบบชั่วคราวอะนะเพราะว่าผมก็ขี้เกียจสร้างให้มันดีๆเหลือเกินเอาไงดีอะเราอาจจะสร้างไปสำรวจพื้นที่ก่อนแล้วกันนะฮะเราจะสร้างกันตรงบริเวณตรงไหนดีอะ เราสร้างตรงข้างหน้าตรงนั้นดีไหมหรือเราจะสร้าง ตรงไหนดีอะข้างหน้าตรงนั้นเป็นไงอะโอ้โหหมอกเยอะมากเลยอะหมอกจางๆหรือควัน คล้ายกันจนบางทีไม่อาจรู้โอ้โหพื้นที่มันไม่โล่งเท่าที่ควรนะฮะเอ้ยหรือด้านขวาล่ะฮะหมอกจางๆหรือควัน PM 2.5 เยอะมากเลยคล้ายกันโอ้ยไอ้บ้านี่หมอกจางๆหรือควัน เอ้ยคล้ายกันจนบางทีไม่เห็นหลุมเลย ผมจะขึ้นยังไงเดี๋ยวตรงนี้แล้วกันโอเคครับ ชีวิตมันช่างลำบากซะเหลือเกินเอ้ยใครมาขุดหลุมอะไรไว้แถวนี้ก็ไอ้ขึ้นยากขึ้นเย็นอย่างเลยเนี่ยเอ๊ะโอเคฮะข้างหน้าตรงนั้นก็น่าสนใจเหมือนกันฮะที่สำคัญครับแซลมอน <laughs> แซลมอนเอ้ยเฮ้ยอย่างนี้ก็อู้ เรามี mending ถูกต้องป่ะฮะ แล้วเวลาเราฆ่าแซลมอนเนี่ย เฮ้ย สิ่งที่น่าตื่นเต้น เราฆ่าแซลมอน เราได้ EXP แล้วยังไงครับ EXP ก็มาซ่อมดาบเราอู้ดาบไม่มีวันพัง โอ้โห แหลมเลือดประสสีมันดีสองแสงมันดีเด้งดึงมาดึงดึงดอดแซลมอน Unlimited Edition โอ้เย่สุดยอดแซลมอนมาขอจิ้มหน่อย ขอจิ้มนิดนึง ขอจิ้มนิดนึงเอ้ยสุดยอดมีความสุขจังเลย คือตอนนี้เราเป็นดาบ diamond แล้วใช่ไหมฮะ เราจิ้มแซลมอนครั้งเดียวเนี่ยมันก็ตายหู เห็นมาฮะได้มาตั้ง 10 ตัวเนี่ยสุดยอดแลมเป็ด และยังไม่ทันอะไรฮะ ยังไม่ทันจะถึงข้างหน้าครับ แล้วเจอแซลมอนอีกแล้ว โอ้แซลมอน แซลมอนเวอร์ชันนี้ทำไม เกิดเยอะมากเลยอ่ะโอ้ยแซลมอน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 โอเคครับนี่ดูดิแซลมอนเยอะมากเลยโอ้โหมันห้ามใจยากมากเลยอ่ะมันห้ามใจไม่ไหวจริงๆนี่ฮะพื้นที่ตรงนี้เนี่ยฮะเอ้าโอ้สวัสดีไข่ไก่พื้นที่ตรงนี้เนี่ยฮะเหมาะมากฮะทำไมมันมีไฟด้วยอ่ะ ฮัลโหลแป๊บหนึ่งนะฮะมันมีไฟด้วยมันเป็นบ่อลาวาใช่ไหมมันเป็นบ่อลาวาโอเคเฮ้ยทำไมไข่ไก่เยอะจังเนี่ยพื้นที่บริเวณตรงนี้เนี่ยฮะเหมาะสำหรับทำฟาร์ม NPC เหมือนกันนะฮะเพราะอะไรฮะมันเป็นพื้นที่เรียบถูกต้องป่ะล่ะฮะเอ้ยน่าสนใจเป็นพื้นที่เรียบเนี่ยแหละฮะดีเพราะอะไรฮะเราไม่ต้องถางพื้นเยอะไงผมก็อาจจะมาสร้างหมู่บ้าน NPC จำลองแถวๆนี้แหละมั้งหรือเราอาจจะแบบสร้างเป็นห้างสรรพสินค้าเลยช้อปปิ้งไงห้างช้อปปิ้งนะฮะช่วงนี้โปรโมชั่นพิเศษซื้อ1แถม1ฟรีทันทีหากคุณโทรหาเราตอนนี้ที่ 026660022 เอ้เบอร์อะไรเนี่ยอ๋อระวังของลอกเลียนแบบของแท้ต้องทีวีไดเรกเท่านั้นผมอยากจะเห็นคนพากย์เสียงเหลือเกินว่าเขาทำไมต้องทำเสียงอย่างนี้ได้ยินเสียงแบบนี้สงสัยจะเป็นคนพากย์เดียวกับทีวีแชมเปี้ยนแน่ๆศึกวัดใจสไตล์บูชิโดฮักทำได้เอาไปเลย1 ล้านเยน <laughs> ไร้สาระจริงๆเลยวันนี้ เคยดูเปล่าศึกวัดใจสไตล์โบชิโดมันเป็นรายการใน True Vision UBC Excite UBC โอ้ True Vision ฮะ True Vision UBC ไม่เคยได้ยินฮะไม่เคยได้ยิน UBC นะฮะไม่เคยจริงๆทำไมต้องทำเสียงสูงขนาดนั้นก็ไม่รู้เอาเป็นว่าเดี๋ยวเนี่ยฮะฟาร์ม NPC ตรงเนี้ยฮะผมเลงไว้เลยเห็นป่ะฮะเป็นพื้นที่ที่เรียบมากเป็นอะไรที่แบบลำเลือดประสีมันดีสองแสนมันดีได้หนึ่งมาดึงถึงดอดเห็นป่ะเนี่ยฮะแทบไม่ต้องขุดอะไรเลยคือแบบเป็นพื้นที่ที่แบบดีแหลมเลิศมากมากนะฮะแล้วนี่มันเป็นต้นไม้เพียงต้นเดียวในทุ่งหญ้านี้หรอไงเนี่ยโอ้สวัสดีฮะโอเคก็เป็นอะไรที่ดีฮะเดี๋ยวเราจะต้องลาก NPC โอเคป่ะฮะเราจะต้องลาก NPC จากตรงนู้น มาที่พื้นที่ตรงนี้นะฮะแต่ว่าเราจะต้องไปผสมพันธุ์ NPC ให้ได้เยอะๆก่อนซึ่งการที่เราจะลาก NPC มาตรงนี้เนี่ยฮะเราจะต้องใช้รางรถไฟเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะฮะรางรถไฟถามว่ารางรถไฟเราจะหาได้จากไหนเราจะทำเองก็ได้หรือเราจะไปขโมยจากอาบาดอนมาอาบาดอนไมก็ได้นะฮะเหมืองร้างนั่นเองคือเนาะที่เหมืองร้างก็จะมีแบบพวกเกือบตกอีกรอบหนึ่งเนี่ย นั่นแหละฮะที่ เมืองร้างเนี่ยฮะมันจะมีรางรถไฟอยู่ใช่ไหมฮะเราก็สามารถขโมยมาแบบแปะแปะแปะอะไรเงี้ยได้ช่วงนี้นะครับผมคิดว่าเราคงจะต้อง AFK ที่บริเวณหมู่บ้าน NPC เป็นระยะเวลาค่อนข้างยาวนานแหละใช่ไหมเพราะว่ากว่าลูก NPC กว่าจะโตกว่าจะบึมบึมบัมบัมกันแล้วก็มีลูกหลานอะไรเต็มไปหมดนะฮะน่าจะใช้ระยะเวลาค่อนข้างยาวนานอยู่พอสมควรนะฮะเอ้ย เป็นการใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ใช่ครับเวลาให้เกิดประโยชน์ของผมก็คือค้าขายกระดาษนั่นแหละฮะกระดาษ Double T โอเคป่ะฮะเป็นกระดาษยี่ห้อใหม่ครับคุณภาพสูงนะครับกระดาษ Double T คือกระดาษ Double A คือเขาไม่ได้จ่ายเข้าใจป่ะดังนั้นเราก็จะแบบ Double T โอเคนี่ครับเราก็เก็บเกี่ยวกระดาษไปแบบนี้ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ไงใช่ป่ะก็เราก็เก็บเงินไว้ก่อนพอถึงเวลาที่แบบมันขายของดีๆนะฮะเราก็จะแบบเรามีตังค์อ่ะเข้าใจป่ะมีตังค์ทำอะไรก็ได้เข้าใจ ดังนั้นนั่นแหละฮะเราก็จะเก็บเกี่ยวตังค์กันไปก่อนนะฮะนกหูจังเลยเนี่ย เสียงบล็อกชูการ์เคนถามว่าขุดมันไหมมันนะฮะแต่ว่าแบบเสียงมันจะค่อนข้างดังนิดนึงนะ โอ้ของในตัวเต็มอีกแล้วอะไรกันเนี่ย <laughs> ไอเทมเราเยอะขนาดนี้เลยเหรอฮะอ๋อใช่ฮะอัปเดตนิดนึงฮะข้างหน้าตรงนั้นเห็นหรือเปล่าฮะข้างหน้าตรงนั้นถ้าใครยังจำได้มันจะเป็นทุ่งหญ้า swampland ถูกต้องไหมฮะซึ่งถ้าเกิดสมมติใครสังเกตดีๆนะฮะต้นไม้เนี่ยฮะมันหายไปหมดแล้วมันก็เกือบหายไปหมดนั่นแหละฮะก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาผมพยายามอัดคลิปตามล่าหา slime โอเคป่ะฮะผมก็ตามล่าหา slime ในพื้นที่บริเวณตรงนี้สรุปสุดท้ายและท้ายสุด slime ไม่เกิดเลยเพราะอะไรฮะมัน bug โอเคป่ะถึงแม้ว่าพระจันทร์มันเป็นพระจันทร์เต็มดวงก็ตามมันก็ไม่เกิดนะฮะน่าเศร้าเหลือเกินโอเคมันมืดแล้วดังนั้นฮะเราก็จะ <laughs> นี่ครับเป็นบุคคลที่แบบดีมากนะเป็นบุคคลที่แบบลำเลิศสีมันดีสองแสงมากฮะขโมยเตียง NPC นอนอ้าวขอบคุณครับพี่ชีโอเคไปเราไปแลกกระดาษกับ NPC กันต่อเลยแล้วกันฮะซึ่งผมคิดว่านะ NPC เนี่ยฮะมันน่าจะออกลูกออกหลานกันเพิ่มเติมแล้วล่ะมั้งแต่ยังไงก็ตามผมขอทำธุรกิจแลกกระดาษแป๊บหนึ่งนะฮะอ่าฮะฝากไว้ก่อนไหนดูซิว่าดี NPC นายมีลูกกี่ตัวแล้ว กี่คนแหมพูดซะแบบเป็นสัตว์เลยกี่ตัว <laughs> NPC มีลูกกี่ตัวแล้วกี่คนไอ้นี่ผมก็เพิ่งบอกตัวเองว่ากี่คนกี่คนเป็นกี่ตัวจนได้โอเคว่าแต่ว่าลูก NPC ไปเที่ยวไหนแล้วล่ะฮะมันต้องมีดินี่ไงอ๋อ เอ๊ะนี่ไงฮะอยู่ตรงนี้1ตัวโอเคตรงนี้อีก1ตัว2ตัวเองเหรอ ก็2ตัวนั่นแหละฮะวันละตัวไงแบบวันหนึ่งก็แบบออกลูกออกหลานแบบวันละคนนะฮะโอ้โหสุดยอดมาก NPC โอเคเรามาค้าขายกับ NPC ก่อนละกันโอเคป่ะฮะเราจะเอาอะไรดีเนาะเอา นี่ครับถือสมุดแบบนี้ ถือ pickaxe แบบนี้แล้วเราก็แลกกระดาษแบบนี้โอเคสุดยอดเดี๋ยวขอเอาชุดเกราะออกแป๊บหนึ่งนะฮะชุดเกราะมี mending ฮะอ่าฮะแบบนี้แบบนี้รอก่อนเถอะรอวันที่เรามีสมุด unbreaking นะฮะชีวิตเราจะดีกว่านี้อีกโอ้กระดาษเยอะมากโอ้เย่สุดยอดนะฮะได้ตังมาตั้ง48เม็ดนะฮะ emerald 48 เม็ดได้ตังมา48 เม็ดหน่วยเงินนี่แบบแปลกๆดิยังไงก็ตามเดี๋ยวผมคิดว่านะผมกลับบ้านแป๊บหนึ่งกลับบ้านไปเอาแครอทมาเพิ่มเติมก่อนละกันเคป่ะเพื่อที่ว่ามันจะได้แบบเนาะออกลูกออกหลานกันเพิ่มเติมนะฮะกลับบ้านกลับบ้านกลับไงดีอะก็ต้องกลับประตู portal ใช่ไหมฮะหรือว่าเราจะขโมย เป็นบุคคลที่ขี้เกียจมากเลยฮะผมขอดัดแปลงฟาร์มตรงนี้แป๊บหนึ่งนะฮะนี่ครับไอ้นี่โยนทิ้งไอ้นี่ก็โยนทิ้งปึ๊บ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 โอเคนี่ฮะเราจะทำแบบนี้เอานี่เราจะไล่ปลูกแครอทในนี้เอา สุดยอด โอเคเดี๋ยวเราไปเอาแครอทที่บ้านของเราแป๊บหนึ่งแล้วกันฮะเราก็เนี่ยเข้าประตูตรงนี้ไปเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีดนิ้วฮะ แล้วพอการเวลาผ่านไปเห็นป่ะฮะ NPC ก็เกิดเยอะมากขึ้นฮะตอนนี้ฮะเราไปเริ่มแปะรางรถไฟเลยแล้วกันซึ่งรางรถไฟอันนี้เนี่ยฮะผมได้มาจาก Abandoned Mine นะฮะก็คือเหมืองร้างนั่นเองเราจะแปะรางรถไฟจากตรงนี้นะฮะไปบริเวณตรงนู้นว่าแต่ว่าเราจะไปเส้นทางตรงไหนดีเนี่ยสิเราจะไปเส้นทางตรงนี้แล้วกันนะฮะนี่ฮะเราก็จะเริ่มแปะตรงแปะไปเถอะเนาะเพราะมันก็แบบเนาะรางรถไฟแบบชั่วคราวนะโอเคฮะเราก็แปะมาตรงนี้นะฮะแปะไปก่อนนะเดี๋ยวค่อยว่ากันกลับไปที่หมู่บ้านของเราฮะแปะแบบนี้อ่ะทุบดอกไม้นิดนึงตึ๊บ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 โอเคฮะแปะไอ้ดอกไม้เกะกะเอาไงดีฮะเลี้ยวซ้ายมาตรงนี้นิดนึงตรงไปข้างหน้าตรงนี้อีกนิดนึง มาประมาณตรงนี้มั้งไม่รู้ดิก็แบบ ตรงไหนดีฮะประมาณ ไม่รู้ดิฮะต่อมาก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยว่ากันฮะก็ปะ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 อ้าวเวรกรรมแป๊บนึงฮะปึ๊บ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 โอเคฮะเราก็มาตรงนี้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 อ่าฮะทำยังไงกับพื้นที่ตรงนี้ดี วาง cobblestone นะโอเคครับปับปะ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 อ้าวขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลง select ซ้ายขวา AB start อ่ะมาตรงนี้นี่ไงครับจุดปั๊ม NPC ของเรานะฮะก็แบบนี้นิดนึงโอเคแปะไฟตรงนี้อ่ะฮะและรางรถไฟของเราเหมือนจะหมดใช่ไหมฮะไม่เป็นไรฮะเราทำเพิ่มได้เพราะว่าเราก็มีเหล็กค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนั่นแหละนะฮะโอเครางรถไฟแบบนี้นะฮะทำมาฟึบเห็นไหมฮะก็ได้มาแบบก็โอเคอะนะการลงทุนมีความเสี่ยงแบบก่อนตัดสินใจลงทุนอนาคตไงอนาคตเราจะแบบมีเหล็กเยอะดังนั้นก็แบบลงทุนไปเถอะถ้าเหล็กมันไม่พออะไรยังไงก็นะฮะเราก็ไปขุดเหมืองเอาก็ได้บางคนอาจจะบอกว่าแบบเอ้าทำไมถึงไม่ทำเครื่องปั๊มรางรถไฟนะฮะก็ผมบอกไปแล้วไงฮะเครื่องปั๊มรางรถไฟมันต้องใช้สลามถูกต้องป่ะฮะแล้วตอนนี้สลามมันบั๊กอยู่มันปั๊มไม่ได้ น่าเศร้ามากเลยก็นะฮะว่าด้วยผมเล่น snapshot อยู่อะไรฮะเดี๋ยวพอ Minecraft ตัวเต็มออกมามันก็น่าจะแก้บั๊กในส่วนตรงนี้ไปนะฮะคือผมไม่อยากรอตัวเต็มอะเข้าใจไหม Minecraft กว่าจะออกมาแต่ละเวอร์ชันเนี่ยฮะนานมากโมแจง บริษัทเกมชื่อโมแจงนะฮะแต่ผมก็ไปเรียกเขาโมจังนะฮะโอ้เปลี่ยนชื่อซะน่ารักเลยคนสร้างเกม Minecraft ปัจจุบันนะคนที่พัฒนาเกม Minecraft เขาชื่อเจนใช่ไหมครับผมก็ไปเรียกเขาเจี๊ยบนะฮะก็เรียกง่ายดีใช่ป่ะชื่ออะไรนะเจนคือถ้าอ่านภาษาอังกฤษแบบไม่รู้ศัพท์นะมัน JEN ก็คือแบบจีนอะไรเงี้ยนะฮะแต่ว่าออกเสียงจริงๆคือเยนอะไรเงี้ยออกยากนะครับเจี๊ยบจบนะครับเวลาเจอบั๊กนะครับก็แบบเจี๊ยบบั๊กไหมครับเอาไม่ใช่ขอโทษแหนตอนนี้รางรถไฟหมดแล้วอ่ะน่าเศร้าอ่ะฮะก็โอ้โห นู่นเห็นป่ะฮะอีกตั้งไกลรางรถไฟเราเพิ่งถึงแค่นี้เองอ่ะสงสัยเราจะต้องถลุงเหล็กในบ้าน น่าเศร้าช่วงนี้มันก็แบบเป็นคนดีหน่อยละกันนะฮะเล่น Minecraft โดยไม่ใช้ bug โอเคป่ะฮะนานๆจะเป็นคนดีสักครั้งหนึ่งนะฮะแม่เส้นทางมันไกลเหลือเกินนะเนี่ยผมจะทำไงดีฮะผมจะ ไอหลุมเนี่ย ผมเกลียดถ้ำรูนี้มากเลยเนี่ยเราทำไงกับมันดีเนี่ยแปะไปผมคิดอยู่เนี่ยเราอาจจะต้องทำทางข้ามไปตรงนู้นหรือเราจะอ้อมมาตรงนี้ดี ทำทางอ้อมแล้วกันเนาะเพราะว่าผมขี้เกียจต่อสะพานอ่ะตรงนี้เสร็จแล้วอ่ะก็เลี้ยวซ้ายหน่อยละกันฮะเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวอ่าฮะเลี้ยวมาตรงนี้นิดนึงมาตรงนี้ประมาณตรงนี้แล้วหลังจากนั้นโอเคครับตรงไปตรงไปใช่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 รางรถไฟ รางรถไฟไม่รู้ทำมาเยอะเกินไปแบบไม่รู้นะฮะโอเคครับไปตรงไปตรงไปเดี๋ยวผมค่อยไปขุดเหมืองเพิ่มเติมอีกทีนึงแล้วกันฮะตรงแปะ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 โอเคเราก็มาตรงนี้ฮะปึ๊บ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 ลงมาตรงนี้เดี๋ยวผมอาจจะต้องต่อบล็อกนิดนึงอ่ะคือโอเคดีจังเลยมี cobblestone พอดีเลยโอเคฮะแปะต่อไปฮะเราจะต้องแปะไปตรงไหนนู่นเห็นป่ะฮะข้างหน้าตรงนู้นไม่ใช่ข้างหน้าตรงนู้นเห็นป่ะนั่นอันไกลๆตรงนั้นเลยฮะเราจะต้องลากไปแบบกลางพื้นที่ตรงนั้นเลยรางรถไฟก็น่าจะทำมาพอดีแหละมั้งไม่รู้สินะไหนดูสิฮะรางรถไฟน่าจะพอดีแหละฮะเอาจริงๆแล้วตอนนี้มันก็มืดเรียบร้อยแล้วแย่และแย่และผมไม่ได้เอาเตียงมาแล้วผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าผมนอนล่าสุดเมื่อไหร่อ่ะเยอะสนุกแล้วสิปาบปาบโอเคฮะแปะรางรถไฟให้เสร็จฮะแล้วเดี๋ยวเราก็จะกลับไปนอนแบบนี้โอเคยอดเยี่ยมฮะรางรถไฟสวยงามนี่เห็นป่ะฮะเส้นทางไกลมากบางคนอาจจะแบบไม่แปะ power rail หรอเดี๋ยวค่อยว่ากันฮะตอนนี้เอารางรถไฟธรรมดาให้รอดก่อนฮะเส้นทางไกลไกลหรือบางคนอาจจะถามแบบเอ้าไม่ทำทางรถไฟข้างบนหรอขี้เกียจนะทุกสิ่งทุกอย่างมันทำได้หมดแหละแต่แบบขี้เกียจเข้าใจป่ะฮะขี้เกียจ โอ้โอ เป็นกรรมแล้วฮะรางรถไฟขาด <laughs> จะบ้าตายโอเคเดี๋ยวผมต้อง รางรถไฟขาดได้ยังไงเนี่ยสวัสดีแมงมุมสวัสดีฮะแมงมุมลายตัวนั้นแต่ bye bye โอเคครับเราควรจะรีบกลับไปนอนนะฮะดูสิฮะโอ้ monster เยอะมากบอกแล้ว Minecraft เวอร์ชันใหม่เนี่ยไม่รู้เขาจะปรับให้ monster เกิดเยอะไปไหนผมบอกในเชิงเทคนิคหน่อยแล้วกันนะฮะเทคนิคไม่ถึงแบบอุ๊ยไม่ถึงบอกข้อมูลหน่อยแล้วกันฮะคือ Minecraft ที่เขาบอกว่าปรับให้ monster เกิดเยอะขึ้นเนี่ยฮะจริงๆแล้วเนี่ยเขาแบบจำนวน monster ต่อชนิดอะเข้าใจไหมอาจจะแบบแมงมุม20ตัวอย่างเงี้ยฮะซอมบี้20ตัวไก่20ตัวปลาแซลมอน20ตัวมันจะเป็นเลขประมาณลักษณะคล้ายๆแบบนี้โอเคป่ะฮะมันก็จะแบบค่อนข้างเยอะนะฮะโอเคกลับมาที่หมู่บ้านเราเรียบร้อย ซึ่งถามว่าเราจะลาก NPC ภายในคลิปนี้เลยไหมเราก็คงยังไม่ลากอะนะฮะแล้วโอ้โอโอ้โอใช่ผมไม่ได้ทำบ้านให้ NPC โอ้สวัสดีฮะโอ้ไม่ซอมบี้ตูดหมึกนายจะมาฆ่า NPC เราไม่ได้นะโอ้ยอะไรเกิดอะไรขึ้นอ๋ออ๋ออ๋อโอเคครับตกใจไงตกใจว่าแบบอยู่ดีโกเลมมันมาตีเราทำไมโอเคครับเรารีบนอนก่อนดีกว่าฮะก่อนที่ monster มันจะเกิดมากกว่านี้นะฮะแย่แล้วนอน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  สุดยอดสวยงามโอ้ NPC ออกลูกเพิ่มเติมด้วยก็ดีนะแต่ว่า น้องเขียวมาเอาจริงๆฮะมันเป็นอะไรที่อันตรายมากเลยเราต้องแบบแปะไฟให้มันสว่างอะเนาะถ้าเราแปะไฟไม่สว่าง monster มันก็จะเกิดแบบเนี้ย เดี๋ยวผมคงต้องไปทำรางรถไฟเพิ่มเติมอีกอะมั้งเนี่ยเนาะคือตอนแรกเหมือนแบบรางรถไฟพอสรุปสุดท้ายแล้วก็ไม่พอเราจะแปะรางรถไฟให้มันมาตรงนี้โอเค NPC คงงงนะแบบเฮ้ย รางรถไฟอะไรเนี่ย อารมณ์ประมาณแบบนั้นเลยอะพวกมนุษย์ จะพาพวกเราไปไหนเนี่ย บอก NPC เลยครับเดี๋ยวพาไปไอ้นั่นพาไปแดนเนลมิดรู้จักเปล่าแดนเนลมิดสวนสนุกนะครับเปิดใหม่ล่าสุดเลยครับบอกเลย <laughs> ปิดไปแล้ว <laughs> นะดักแก่มากเลยนะครับสุดยอดภารกิจของผมก็คือเราจะลากผู้ชมแก่ไปด้วยกันนะฮะลองไปค้นหาดูนะฮะแดนเนลมิดนะฮะตั้งแต่ผมเกิดมาผมเคยไป2ครั้งเองเป็นสวนสนุกที่ค่อนข้างเก่าแก่นะแหละและรู้สึกแดนเนลมิดเสร็จแล้วมันก็จะกลายเป็นดรีมเวิลด์นะฮะก็คนละยุคคนละสมัยนะแดนเนลมิดคือสวนสนุกเก่านะฮะมันอยู่แถวแถวเซ็นทรัลลาดพร้าวแถวแถวนั้นแหละฮะมันจะมีปราสาทอยู่นั่นแหละฮะโอ้โหดักแก่สุดๆโอเคตัวนี้รางรถไฟขาดฮะเราก็แปะไปแบบนี้โอเคสวยงามฮะแล้วก็ข้างหน้าเนี่ยเหลือรางรถไฟนิดนึงใช่ไหมเราก็ไปแปะๆให้มันครบฮะปึ๊บปึ๊บและตรงนี้ฮะพื้นที่ปลายทางตรงนี้นั่นแหละฮะคือฟาร์ม NPC แห่งใหม่ของเรานะฮะก็เดี๋ยวคลิปถัดๆไปฮะเราก็มาทำกันนั่นแหละฮะแต่คลิปนี้อู้แป๊บหนึ่งนะมันคือไอ้นั่นอะไรนะป่าสปูดซึ่งในป่าสปูดนี้มันมีหมู่บ้าน NPC ป่ะเนี่ยถ้ามีหมู่บ้าน NPC นี่ฮาเลยนะเนี่ยผมอุตส่าห์ไปสร้างรางรถไฟมามันคงไม่มีหมู่บ้าน NPC ในนี้หรอกมั้งใช่ไหมถ้ามันมีหมู่บ้าน NPC ที่ผมร้องไห้อะบอกเลยคือมันเปลืองเหล็กมากเลยอะแล้วถ้าในนี้มันมีหมู่บ้าน NPC นะร้องไห้อะ ไหนๆก็แล้วขอเข้าไปดูหน่อย กำลังจะไปให้กำลังใจตัวเองไงว่าแบบเฮ้ยมันมีหมู่บ้าน NPC เปล่าเนาะถ้าเกิดมีหมู่บ้าน NPC เราก็แบบ <laughs> เปลืองเหล็กอ่ะแต่ก็ดีแหละฮะเราจะได้ไม่ต้องแบบลาก NPC ให้มันไกลอ่ะแต่มันก็เปลืองเหล็กอ่ะ โอเคลองดูฮะว่ามันจะมีพวกควันหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าต้องลองเบิ่งดูฮะเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่นะโอ้อู้บดีอ๋อสุนัขจิ้งจอกฮะ What the fuck crazy ดิ้ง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 โอเคครับกำลังให้กำลังใจตัวเองไม่มีหมู่บ้าน NPC ครับยอดเยี่ยมเอาเป็นว่าเดี๋ยวในคลิปถัดไปฮะเราจะมาสร้างโรงงานปั๊ม NPC บริเวณตรงนี้กันโอเคป่ะครับแต่คลิปนี้ครับแหมน่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะฮะผมขอกลับไปคลิปไปเท่านี้ก่อนเลยแล้วกันขอบคุณที่ตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในภายคลิปหน้าครับบาย คิดว่า Minecraft 1.16 ออกมาแล้วเนี่ยฮะตัวเกมจะแหลกหรือเปล่าฮะลองคอมเมนต์ตรงบริเวณข้างล่างได้เลยฮะถ้าคลิปใหม่ออกแล้วกดตรงนั้นได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย